ข้อ 2 อนุภาคเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เริ่มจากจุดหยุดนิ่ง ที่ s เท่ากับ 0 โดยมีกราฟของความเร่งและการกระจัดดังรูป จงหาอัตราเร็วของอนุภาคเมื่อกไก่ s เป็น 50 เมตรขไข่ s เป็น 150 เมตร และคควาย s เป็น 250 เมตร ไฮไลท์ตรงนี้ไว้ครับ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เริ่มจากจุดหยุดนิ่ง ตรงนี้คือค่าความเร็วเริ่มต้น v0 มีค่าเท่ากับ 0 แล้วก็กราฟเนี่ยมันเป็นกราฟของความเร่งกับระยะทาง แปลว่าตอนนี้เรามีข้อมูลของความเร่งกับระยะทางนะครับ ปัญหาก็คือเราต้องหาความเร็วใช่ไหม เรามีความเร่งมีระยะทาง เราต้องหาความเร็ว ไปดูในใบสูตร เราไม่มีข้อมูลเรื่องของเวลา ดังนั้นเราตัดตรงนี้ออกได้เลย ไม่ได้ใช้นะครับ อ๋อ นี่ตรงนี้ไม่เกี่ยว angular นะ แค่ตรงนี้ ตัดทิ้ง เราต้องนึกถึงสูตรนี้ ถ้าเราเจอกราฟอะไรที่มันไม่ได้เทียบกับเวลานะ ความเร่งไม่ได้เทียบกับเวลา ความเร็วระยะทางไม่ได้เทียบกับเวลา นึกถึงสูตรนี้ไว้ VdV เท่ากับ ADS เราจะใช้สูตรนี้ เราตั้งมาก่อนครับ จาก VdV เท่ากับ ADS เราทำการอินทิเกรตทั้งสองฝั่ง อินทิเกรต v เทียบ v นะครับ เราใส่ขอบเขตเข้าไป ขอบเขตของเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นเป็น 0 จนถึงจุดปลายที่ความเร็วใดๆ ต่อมาอินทิเกรต ADS เป็นการอินทิเกรตเทียบระยะทาง เราก็ใส่ไปว่าอินทิเกรตขอบเขตตั้งแต่ระยะทางเริ่มต้นจนถึงระยะทางใดๆ อย่าเพิ่งไปใส่ตัวเลขนะ เพราะเดี๋ยวเราจะสร้างตัวสมการขึ้นมาก่อน และหยิบเอาไปใช้ต่อเรื่อยๆ ปัญหาต่อมา ฝั่งซ้ายมือเนี่ยอินทิเกรตไม่ยากหรอก อินทิเกรต v dv ได้อะไร ก็จะกลายเป็น v ยกกำลัง1บวก1นะครับ เป็น v กำลัง2และอย่าลืมว่าเราต้องส่วนด้วยเลขชี้กำลังของมันคือ 2 ขอบเขตคือ 0 ถึง v เท่ากับ แล้วอินทิเกรต ADS เนี่ยได้อะไร อย่าเผลอไปหลงใส่ว่าเป็น a แล้วก็ integrate ds ได้ s อย่างนี้แล้วขอบเขตนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่าความเร่งตัวนี้มันไม่ใช่ค่าคงที่ มันไม่สามารถที่จะดึงออกมาด้านหน้าได้ เพราะความเร่งของมัน มีการเปลี่ยนแปลงตามระยะทาง มันมีผล คือเราก็จะต้องไป เฟ้นหามาว่า ความเร่งตัวนี้มีสมการเป็นอะไร ต้องไปสร้างสมการขึ้นมา แต่ไม่ต้องขนาดนั้น จำได้ไหมที่เราคุยกันในครั้งแรก คือเรื่องของการ integrate ถ้าเรา integrate การ integrate เนี่ยความหมายอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการหาพื้นที่ใต้กราฟ นะ สมมุติถ้าเรา integrate เนี่ย ตอนที่เราเรียนมาใน math อะ integrate ขอบเขตนี้เราจะได้พื้นที่ใต้กราฟนี้มา แบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน มันมีการ integrate มันบอกว่ามัน integrate ความเร่งเทียบระยะทาง ซึ่งกราฟเราเป็นความเร่ง เทียบระยะทางอยู่แล้ว ดังนั้นความหมายอีกอย่างหนึ่งของการ integrate ตัวนี้ เราก็ตีความได้ว่า มันคือ การหาพื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่ ใต้กราฟ ตรงนี้เราก็ใส่ไปว่า มันจะได้เป็น area ออกมา ดังนั้น area ของเรา จะมีค่าเท่ากับ เริ่มแรกใส่ขอบเขตปลายเอาไปแทนค่าในตัวแปร เอา v ไปแทนใน v ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ก็เป็น v กำลังสองเหมือนเดิม ส่วน 2 ต่อมาลบ เอาขอบเขตล่างลงไปแทน จะกลายเป็น 0 ใช่ไหม0กำลัง2ส่วน2ได้ 0 ดังนั้น area ของเราตัวนี้ จะมีค่าเป็น v ยกกำลังสองส่วน 2 เราได้สมการมาใช้งานแล้ว สมการตัวนี้ เราจะเอาไปทำอะไร เราจะเอาไปหาค่าตัวแปร v ที่ระยะทางแต่ละตำแหน่ง ใช่ไหม โจทย์ให้หาตัวนี้ อัตราเร็วของอนุภาค เราจะใช้สมการนี้ มาดูว่าใช้ยังไง เรามาดูที่จุดแรกก่อนกอไก่ที่ s เท่ากับ 50 เมตร กอไก่ เมื่อ s เท่ากับ 50 เมตร ค่า v ของเราจะเป็นเท่าไหร่ มาดูที่กราฟ ที่ s เป็น 50 เมตร มันอยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้คือ 50 เมตร ที่ s เป็น50เมตรเนี่ย เราต้องเทียบสัดส่วนเนาะ ว่า a จะเป็นเท่าไหร่ที่ s เป็น100เมตร a เป็น10เราใส่ไปหน่อยนะว่ามันคือช่วงนี้นะเอาแค่ช่วงนี้นี่ คิดในช่วงนี้เพราะความเร่งมันไม่คงที่แค่0ถึง100เมตรในช่วง0ถึง100เมตร ช่วง s เท่ากับ0ถึง100เมตร เราจะเห็นได้ว่า s เท่ากับ100เมตร มันเทียบเท่ากับ a เท่ากับ10เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แล้วที่ s เท่ากับ50เมตรล่ะ a จะเป็นเท่าไหร่ เนาะก็เป็นสัดส่วนกันเลย a ก็จะเป็น เมื่อเราหาร10ได้เป็น5เมตรต่อวินาทียกกำลังสองเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมเนาะมันเทียบสัดส่วนกันได้ เราเทียบสัดส่วนเพื่อพิสูจน์ว่า ตรงเนี้ย มัน5จริงๆนะ ก็ใส่เอาไว้ ตอนนี้เรามีข้อมูลนะที่ณ s เท่ากับ50เมตรมีข้อมูลความเร่งข้อมูลระยะทาง เราสามารถที่จะ ทำการหาพื้นที่ใต้กราฟได้แล้วก็จะเฟ้นหาได้ว่า v เนี่ย ที่ตำแหน่ง50เมตรมีค่าเท่าไหร่ เราก็ตั้งสมการเลย ที่ s เท่ากับ50เมตร พื้นที่ใต้กราฟมีค่าเท่ากับ v ที่50เมตร ยกกำลังสอง ส่วน2 area ของเรา ที่50เมตร เป็นสามเหลี่ยมดังนั้นใช้สูตรหาพื้นที่เศษ1ส่วน2คูณฐานคือ50เมตรคูณสูงคือ5 1ส่วน2คูณ50คูณ5จับเท่ากับ v ที่50เมตร ยกกำลังสอง ส่วน2เราก็กดเครื่องคิดเลขแก้ตัวแปรมาเราจะได้ v ที่50เมตร มีค่าเท่ากับ 15.81 เมตรต่อวินาที นี่เป็นคำตอบ ต่อมาเขาให้หาที่ไหนต่อ ข้อ2ข้อขอไข่ที่ s เท่ากับ150เมตร ขอไข่ เมื่อ s เท่ากับ 150 เมตร v มีค่าเท่าไหร่ เราก็มาดู s ที่ 150 เมตร s ที่ 150 เมตร อยู่ประมาณตรงนี้ S ที่ 150 เมตร เราจะเห็นว่าในช่วง 100 ถึง 150 เมตร หรือว่าที่ตำแหน่ง 50 เมตรที่ตำแหน่ง 150 เมตรเนี่ยบอกเป็นช่วงก็ได้ ช่วง 100 ถึง 150 เมตร เรามีความเร่งคงที่ อยู่ที่ 20 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ระบุไปสักนิดหนึ่ง ช่วง s เท่ากับ 100 ไปจนถึง 150 เมตร 200 เนาะ เอา 200 ดีกว่า สู่ 100 ถึง 200 ไปสุดเลย 100 ถึง 200 เมตร เราจะทราบว่าเรามีความเร่ง a เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที ยกกำลังสอง แบบคงที่ ดังนั้นเราก็จะสามารถหาค่าได้ หาค่าพวกพื้นที่ใต้กราฟได้แล้ว เพราะเรามีข้อมูลครบ แล้วเราก็จะหาค่า v ที่ 150 เมตรได้ ที่ s เท่ากับ 150 เมตร จะได้ว่า area เท่ากับ v ที่ 150 เมตร ยกกำลังสองส่วน 2 area นะครับ ประกอบไปด้วย area สามเหลี่ยม คือเศษ1ส่วน2คูณ100คูณ10 ตัวนี้1ส่วน2คูณ100คูณ10 บวกกับมี area ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกอันหนึ่ง กว้างคูณยาว ตรงนี้ 50 คูณกับ 20 เท่ากับ v ที่ 150 เมตร ยกกำลังสองส่วนด้วย 2 กดเครื่องคิดเลขแก้สมการ จะได้ v ที่ 150 เมตร ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 54.77 เมตรต่อวินาที คำตอบข้อขอไข่แบ่งหน้ากระดาษสักหน่อย มาดูข้อคอควายบ้าง คอควายเนี่ยเขาถามค่า v ที่ s เท่ากับ 250 เมตร 250 เมตร อยู่ประมาณตรงนี้ คอควายที่ s เท่ากับ 250 เมตร v มีค่าเท่าไหร่ เรามาดูที่เราก็ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องดูอะไรละ เราจะเห็นว่าในช่วงนี้ ช่วง 200 เมตรเป็นต้นไป ช่วง s เท่ากับ 200 เมตร เป็นต้นไป ค่าความเร่งมันมีค่าคงที่ a คงที่เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ตัวนี้คงที่ เรามาหาพื้นที่ใต้กราฟกันครับ ที่ s เท่ากับ 250 เมตร เราจะได้ว่า area เท่ากับ v ที่250 เมตร ยกกำลังสองหารด้วย 2 area ช่วงแรกเป็นสามเหลี่ยม เป็นเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง บวกกับสี่เหลี่ยมใหญ่ ตัวนี้กว้างก็เป็น200ลบ100เป็น100นะ ตรงนี้กว้าง100แล้วก็สูงไป20บวกกับ100คูณ20บวกกับสี่เหลี่ยมรูปเล็ก ตรงนี้200ถึง250ก็50แล้วก็สูง10จับเท่ากับ v ที่250 เมตร ยกกำลังสองส่วน2 v ที่250 เมตร ก็กดแก้สมการมา เราจะได้เป็น 77.46 เมตรต่อวินาที อันนี้ก็เป็นคำตอบ ข้อนี้ก็ง่ายๆ จบแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะ